สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ โพลันไนท์นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตสภาพอากาศกันตอนเย็นกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตอากาศตอนเย็นกันตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสี่สิบหกแล้วนะครับ ก็วันนี้อยู่วันอยู่กับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งนะครับ เราบอกข้อมูลถูกต้องนะครับ ถูกต้องชัดเจนนะครับ พศนะครับ เป็นพศนะ ไม่ใช่ปีคศนะ พศนะครับ เมื่อวานที่ไปทำงานตอนประมาณปลายปี งานเริ่มงานที่ทำมาเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และลากยาวมาจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ ตอนนั้นถ้าตอนนั้นนะทำ ถ้าไม่ ถ้าทำเป็นวันที่ไม่ใช่วันหยุดก็จะเป็นวันที่เหนื่อย ก็จะเหนื่อยละก็จะเหนื่อย ก็จะเหนื่อยแทนไปเลย เพราะว่ามันเป็นวันที่เหนื่อยที่สุดนะครับ เพราะว่างานมันเยอะ เราก็จะต้องเหนื่อยแทนนะครับ เราจะต้องเหนื่อยแทนมัน เพราะว่ายังไงเนาะ ยังไง เหนื่อยยังไงเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะครับ ใครคิดว่าไม่เหนื่อยบ้างล่ะ ทำงานมาประมาณกี่ชั่วโมง งานเริ่มประมาณเก้าโมงแล้วน่าจะเลิกประมาณห้าโมงแล้วแหละครับ ก็หลายชั่วโมงอยู่นะคะ ไปทำงานนะครับ แต่ยังไงงานแม้แม้ได้เป็นไม่ได้แม้แม้ไม่ไม่ได้เป็นงานที่หนักก็จริงแต่ก็เป็นงานที่ทำให้เรารู้สึกทำให้ทำให้เราแต่งานแม้จะไม่ได้หนักแต่เป็นงานเพียงแค่แค่ทำงานประธานบริษัทแค่แค่นั้นนะครับ แต่ก็ยังไงก็ ก็ยังคงนะนะครับ ก็ยังคงรักประเทศไทยต่อไปนะไม่ให้ประเทศนะไม่ให้ไม่ให้ประเทศไหนมาทำลายเราได้นะครับ ไม่ให้ประเทศไทยมาทำลายไม่ให้ประเทศไหนมันมาทำลายเราได้นะครับ ถ้าประเทศไหนทำลายเราก็จะทำลายกลับนะครับ นะครับดังนั้นต้องรักประเทศไทยให้มากนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยก็ห้าโมงเย็นจะหกโมงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แดดก็ออกนะครับ ม่านก็ถูกเปิดขึ้นนะครับ แต่ต้องระวังเพราะว่าไม้มันยังไม่มันยังหนาไม่หนา ก็จริงแต่มันก็ยังหนาไม่เพียงพอที่จะปิดแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เวลานั้นแดดก็ยังคงส่องทะลุลงมาตรงยอดไม้ได้นะครับ แต่ยังไงมันก็ยังยังไงที่มันก็ยังดีที่ยังคงมีที่ปิด มันก็ยังคงมีกระจกส่องทะลุผ่านน้อยลงมานะครับ แต่แสงความแรงของมัน มันจะกรองเพียงน้อยนิดแต่จะกรอง ยู วี ลงไปได้ได้เยอะเลย เพราะมีต้นไม้แล้วก็กระจกบังเนาะ ยู วี ก็ถูกกรองไปได้เยอะนะครับนี่แต่ถ้าอันนี้คือถ่ายรูปแดดนะครับ นะครับ ไปถ่ายรูปแดดมานะครับ ก็แดดออกอยู่นะครับแดดยังคงออกนะครับ เดี๋ยวป้ายนั้นเดี๋ยวจะแกะออกแล้วนะครับ เราจะเราจะไม่ติดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มแกะออกแล้วนะครับ ภายนะครับภายในวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมเราจะแกะป้ายเราจะแปะกระดาษนั้นออกแล้วนะครับ แล้วก็จะย้ายไปติดบริเวณอื่นนะครับ เราจะย้ายไปติดบริเวณอื่นนะครับ โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ประมาณจะจะหกโมงเย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวจะต้องเอาไปติดที่อื่นนะครับ ป้านั้นเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวก็ได้แกะออกแน่นอน แต่ยังไม่ใช่วันนี้ที่จะต้องแกะออก เดี๋ยวค่อยเอาไปแกะออกที่เดียววันเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ รอวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่แค่จะมาทำแต่แค่จะมาล้างทำความสะอาดมือถือเครื่องนี้เฉยๆนะครับ วันนี้เป็นงานเล็กๆนะครับ เพราะว่ามือถือที่เก็บมาประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับ ที่มันเก็บมาโดยที่ยัง เรายังเราเพราะว่าเราเก็บมือถือมันมาสองเดือนเนาะ นี่นะครับ เครื่องนี้เลยนะครับ เก็บมาสอง มันไม่ได้มันเรา มันวางทิ้งไว้สองเดือนเนาะ ดังนั้นสภาพมันก็คงจะน่าจะหนักอยู่ที่มันเก็บมาโดยที่ยังคง ไม่ได้ถูกทำนู่นทำนี่นะครับ ส่วนม่านนี้นะครับ แดดเริ่มมีเงาออกมาแล้ว แต่ยังไง บ้านบริเวณอื่นก็ยังคง มีแดดต่อไปนะครับ แต่บ้านเรามันอยู่ชั้นต่ำไง มันอยู่ชั้นต่ำกว่านะครับ แม้กระทั่งบ้านอันนั้นก็ยังต้องเริ่มมีต้นไม้บังนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปหาบ้านที่มัน แต่ยังไงเนาะระเบียงข้างบนนะครับ ยังคงต้องเปิดนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันก่อนเนาะเดี๋ยววันนี้จะเดี๋ยววันนี้จะไปถ่ายดวงอาทิตย์ตกข้างบนด้วยเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็ถ่ายเหมือนเดิมขึ้นไปถ่ายข้างบนเนาะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบน อันนี้ได้มาแล้วนะครับเริ่มย้ายเข้ามาห้องนี้แล้วเนาะ แต่ยังไงเราก็ยังแต่ยังไงเราจะใช้มันไหมก็ยังคงใช้มันนะครับ แต่ก็มือถือตากอันนี้ไงไม่ง่ายมือถือ ตากแดดอ่อนๆนะครับไม่ได้ตากแรงนะครับตากแดดอ่อนๆแต่ระวังนะครับอย่าเอาอย่าเอาเท้าไปไปเตะ มือถือหรือยากันยุงให้ละถ้าเตะมันไปโดนมันปึ๊บมันจะล้มทันที นะครับ ตอนนี้คือแดดวันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับวันนี้ แต่ส่วนวันที่ยี่สิบสามขึ้นเป็นต้นไปนะครับถึงยี่สิบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปดสิงหานะครับ กรุงเทพและต่างจังหวัดจะมีพายุฝนมามาครับ จะตรงไม่ตรงก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่ายังไงวันนี้แดดก็ยังแรงอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาคำนวณกันจะชัดว่า นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะยังคง ติดตามแดดกันต่อไปนะครับ ตอนนี้คือตอนยังไงวันนี้แดดยังดีเนาะแต่ยังไงวันเสาร์อาทิตย์นี้กระดาษอาจจะโดนแดดไม่นานมากนักเดี๋ยวฝนก็ตกลงมาในวันนั้นเนาะ อุณหภูมิยังสี่องศากับลบสิบหกนะครับ ตอนนี้ร่องน่าจะเป็นร่องความกดอากาศที่กำลังพัดผ่านลงมาทำให้ ฝนในวันนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ยังไงเนี่ยเราก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆยังไม่สงสัยยังไม่หยุดสงสัยว่ามันจะเป็นแบบไหน ตอนนี้มันก็เป็นปีหกหนึ่งแล้วนะครับที่ยังคงต้องติดตามสภาพอากาศนะครับ ปีหกสองนะครับงานมาอีกแล้วนะครับทำให้เราอัปเดตไม่ได้แน่นอน งานแต่หนักขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ถือว่าหนักงาน นะครับ งาน งานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับมีชื่อว่า นะครับมีชื่อว่า Sign Plus Tape in Glass นะครับ ก็คือว่ามันหมายถึงว่า Sign คือ S I G N นะครับ ก็หมายถึงว่าเอากระป้ายไปติดกระจก แล้วมันจะต้องติดยังไงล่ะถ้าเอาป้ายไปติดกระจกนะครับก็คือ มันจะไม่ได้มีแค่ป้ายเลยหรือสิบป้ายมันจะต้องติดเป็นร้อยเป็นพันป้ายเลยนะครับและป้ายแต่ละป้ายนั้นมันจะมีขนาดใหญ่นะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งปีเต็มในการทำงานนะครับงานนี้มันเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ถ้ารัฐแต่ยังไง แต่ยังไงรัฐบาลจะให้หยุด ให้เสร็จงานได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดธันวาคมของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับคือตอนนี้ยังคงเป็นปีเลขสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดอยู่นะครับก็คือตอนนี้คือปีหกหนึ่งนะครับ ยังไม่ถึงยังไม่เข้าปีหกสองนะครับ นะครับงานไปติดป้ายงานถือว่าถือว่าปันถือว่าอาจจะหนักสำหรับคนบางคนนะครับ เพราะว่า แม้จะไม่ได้ติดใน ที่ร้อนๆก็ตามแต่ไงเราก็ต้องไปทำงานให้เขาเนาะเพราะว่า ไม่ใช่แค่นัดจุดเดียวเท่านั้นนะครับไปนัดอีกหลายจุดนะครับ ไปนัดประมาณสิบสองจุดนะครับที่งานเราต้องไปทำ ต้องไปทำอีกสิบสองจุดนะครับถึงจะได้มันมานะครับ นะครับและมือถือเครื่องที่ได้มาเครื่องนี้นะครับที่ถ่ายที่เห็นถ่ายอยู่บนที่เห็นวางอยู่ขวดน้ำตอนเริ่มคลิปอ่ะแต่เห็นเครื่องนั้นก็คือ ยังไงมือถือเครื่องนั้นที่เห็นเดี๋ยวจะตากแดดทั้งวันหลังวันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์เราจะเริ่มตากแล้วนะครับ นะครับ จะเริ่มตากแดดแล้วก็จะเป็นการ ยังไงดีเนาะเดี๋ยววันนี้ก็นะครับ เดี๋ยวจะต้องเอาอะไรมาปิดด้านหลังก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เห็น เลขสัญลักษณ์ว่าศูนย์หนึ่งหกแปดนะครับ ถ้ามันเห็นมันก็จะทำให้คนอื่นเขาเราเราแล้วนะครับ เริ่มเสาร์อาทิตย์นี้เลยนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี่แหละนะครับ เริ่มเริ่มเลยนะครับ ส่วนห้องด้านบนนะครับ ห้องสี่ศูนย์สามนะครับ ยังคงขึ้นไปไม่ได้นะครับ ยังคงไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ ขึ้นไปไม่ได้นะครับ ยังคงเป็นห้องที่ยังคงต้องเป็นห้องที่ปิดล็อกไปก่อนชั่วคราวนะครับ ยังคงเป็นห้องที่ปิดล็อกชั่วคราว นะครับ ยังไม่ยังไม่เปิดนะครับ เปิดวันศุกร์เวลาสี่โมงครึ่ง นะครับ นะครับสี่โมงครึ่งก็ใกล้ก็ยังคงสว่างอยู่ เดี๋ยวไงสี่โมงครึ่งเอามือถือขึ้นไปถ่ายตอนเปิดห้องได้เลยนะครับ แต่ตอนเปิดห้องเนี่ยจะเอามือถือขึ้นไปถ่ายด้วยนะครับ เปิดเวลากี่โมงก็สี่โมงครึ่งเลยเปิดเปิดห้องนะครับ วันนี้ดวงอาทิตย์ก็ ยังไงก็ยังคงสบายอีกโอ้ยต้องอีกต้อง เกือบเกือบสี่สิบนาทีอีกต้องเกือบเกือบสี่สิบนาทีเลยล่ะที่ยังคงสบาย ที่ยังคงจะต้องติดตามดวงอาทิตย์ตกเนาะยังคงสบายได้อีกเดี๋ยววันนี้จะถ่ายแค่คลิปเดียวพอนะ นะครับเพราะถ้าเราไปมืดกว่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราไม่สามารถมองเห็นทางได้ แล้วเสี่ยงมากเวลาถ้าเราขึ้นไปตอนมืดๆนะ เราต้องระวังนะคะถ้าเราไม่ระวังตกบันไดลงมาจะไม่มีใครรู้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการ จะจบคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องติดตามสภาพอากาศต่อไปเรื่อยๆนะครับใกล้จบคลิปแล้วอีกหนึ่งนาที ตอนนี้คือแดดยังคงมามาค่อนข้าง แดดยังแรงอยู่ด้านบนเนาะ อีกไม่นานดวงอาทิตย์ก็จะตกแล้วนะตอนนี้ก็ยังไม่หกโมงเลยนะครับ เนี่ย ถ้าเรายังไม่หกโมงเลยนะครับ เวลาแดดแรงทำให้แสงมันแรงขึ้นทำให้ตาเราเสียเมื่อเราเวลานั่งอัปเดตแล้วต้องมานั่งจ้องแดด นะครับโดยเฉพาะตอนไหนก็ช่วงเวลา ตอนประมาณเมษกลางเมษาถึงกลางสิงหาแหละที่แดดมักจะมาส่อง ส่องบริเวณทางที่ยังไม่ม่านที่ยังคงเปิดไว้เนาะ ยังไงก็ระวังนะครับหลังเดือนเมษาเนาะ หลังเดือนเมษาถึงสิงหากลางๆนะก็ขอขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ